ปวดต้นคอไม่หายทำไงดีคะ
คุณสุกัญญาคุณพี่สุกัญญาไปนวดก่อนเลยเจ้าปวดต้นคอบ่าหายก็คือคอบ่าไหล่ตึงมันเอ็นยึดนะคะคนที่กินภู่หลานเนี่ยยุ้ยจะสั่งเลยให้ ให้พี่ไปนวดเลยคือจะปวดไม่ปวดอะยังไงต้องนวดนะคะการนวดเป็นวิธีการรักษาแบบของสายแผนไทยอย่างหนึ่งนะคะเพื่ออะไรการที่ต้องนวดเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยยุ้ยขออย่างน้อยนะคะสองครั้งหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆเดือนละครั้งหรือพี่ต้องแช่น้ำอุ่นเพราะว่าอะไร กล้ามเนื้อของเราอะค่ะเวลาเราอยู่ในชีวิตประจำวันเราเดินเราแบกเราหิ้วของหนักเราสะพายกระเป๋าเราก้มเราเงยเราเล่นมือถืออย่างเงี้ยเล่นวันค่ำแน่นอนค่ะแขนมันก็จะปวดมันจะเกร็งคอบ่าไหล่พี่เล่นคอมเหมือนกันคนพนักงานออฟฟิศออฟฟิศซินโดรมนั่งทั้งวันอะคอบ่าไหล่มันแข็งมันตึงไปหมดพอคอบ่าไหล่มันแข็งอะค่ะ มันจะเกิดของห้องว่าเอ็นเส้นเอ็นมันยึดนะคะกล้ามเนื้อ มันจะแข็งมันจะหนืดพี่ลองกดที่ที่คอบ่าไหล่ของพี่อะถ้าแข็งแล้วต้านมือบ่นิ่มอะแสดงว่าเส้นเอ็นพี่ยึดนะคะพี่ก็ต้องไปนวดนวดเพื่ออะไรไม่ใช่นวดเก้าอี้นวดนะอันนั้นบ่ถึงคุณต้องให้หมอนวดจิกเข้าไปในเส้นเอ็นคือมันแบบคลายคือมันแบบ คือยังไงอะคือถ้าหมอนวดแบบแบบแผนไทยที่เรียนสายจบแผนไทยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแก้เส้นแก้เส้นก็คือรักษาเลยนะคะแก้เส้นคลายทั้งตัวเลยติดตรงไหนแก้ตรงนั้นแล้วก็คลายทั้งตัวแต่ถ้าหมอนวดเนี่ย อาจจะมี ทั่วไปเนี่ยอาจจะมีแก้เส้นด้วยมันก็แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความเชี่ยวชาญของหมอนวดแต่ละคนด้วยเนาะบางคนก็เป็นนวดผ่อนคลายอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าคนแก้นวดผ่อนคลายแต่แก้เส้นได้ก็ให้เขานวดเนาะยังไงพี่ก็ต้องนวดพอพี่นวดแล้วสมมุติพี่จะกินภู่หลานเนาะถ้าพี่นวดทั้งตัวแล้วเส้นพี่ยืดหยุ่นพี่คลายแล้วพี่ใช้ภู่หลานกินเข้าไปเนี่ยมันจะลวงทะลวงสารพิษได้อย่างดีเลยเส้นเลือดของพี่ที่มันตีบมันตันหรือมีหินปูนมีอะไรติดขัดอยู่พังผืดเนี่ยมันจะค่อยๆสลายหรือละลายออกแล้วพี่ต้องนวดเป็นประจำตัวนะคะอ่าตามนี้เจ้าแล้วก็อาหารพี่ลองไปดูว่าพี่อ่ะ ชอบกินน้ำแข็งน้ำเย็นไหมหรือว่าน้ำหวานไหมอะไรหวานหวานผลไม้หวานน้ำตาลน้ำอัดลมของหวานหรือน้ำเย็นน้ำแข็งพวกเหล้าพวกเบียร์จะทำให้เลือดมันเป็นก้อนเลือดมันหนืดเนาะก็ลดลดของของเย็นนิดนึงนะคะอ่าตามนี้เจ้า